สวัสดีแฟนๆชาวไทยทุกท่านค่ะวันนี้ต่ายมารายงานเกี่ยวกับกีฬาอีกประเภทหนึ่งนะคะที่ถือว่าเป็นกีฬาขึ้นชื่อของไทยเลยนั่นก็คือมวยค่ะทุกคนแต่มวยที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะก็คือรายการคิกบ็อกซิ่งนะคะซึ่งเป็นการแข่งขันชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทนะคะในวันที่ 16 พฤศจิกายน ปี 2025 ณ สนามอาริอาเกะอารีนากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นได้มีการจัดรายการใหญ่ของวัน 173 ค่ะโดยคู่เอกของค่ำคืนนั้นเนี่ยคือการพบกันระหว่างซุปเปอร์บอนค่ะกับโนอิริค่ะซุปเปอร์บอนเนี่ยนะคะเป็นแชมป์โลกนะคะคิกบ็อกซิ่งนะคะเป็นอดีตแชมป์โลกนะซึ่งเขาเนี่ยจะมารักษาตำแหน่งแชมป์ของเขาค่ะมีตำแหน่งเป็นราชันอยู่ในวงการมวยมานานแล้วส่วนโนอิรินะคะก็เป็นผู้ท้าชิงค่ะที่ได้รับสิทธิ์เป็นแชมป์ชั่วคราวรุ่นเดียวกันเป็นนักสู้เจ้าถิ่นที่แฟนมวยญี่ปุ่นเนี่ยอยากเห็นว่าเขาเนี่ยจะได้รับชัยชนะในบ้านเกิดของตัวเองนะคะดังนั้นรายการนี้ถือว่าเป็นรายการใหญ่มากค่ะชาวต่างชาติเนี่ยก็มาชมกันแบบล้นหลามเลยทีเดียวนะคะเรามาดูกันนะคะว่าการแข่งขันระหว่างซุปเปอร์บอนกับโนอิริเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะในช่วงยกที่1ถึงยกที่2นะซุปเปอร์บอนก็ใส่ไม่ยั้งค่ะในช่วงที่ก่อนมีการแข่งขันเนี่ยนะคะต่างชาติเนี่ยเขาก็ได้มาวิเคราะห์กันเอาไว้นะคะว่าโนอิริเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายเดินเข้าหาซุปเปอร์บอนนะคะส่วนซุปเปอร์บอนเนี่ยก็น่าจะเป็นแนวของการตั้งรับค่ะแต่ผลการแข่งขันแต่ในระหว่างการแข่งขันเนี่ยนะคะมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะก็คือซุปเปอร์บอนเนี่ยเขาจะวัดระยะค่ะเขาใช้สมองค่ะทุกคนสุดยอดมากๆโนอิริเดินเข้าหาจริงไหมเดินเข้าหาค่ะและซุปเปอร์บอนก็ใช้หลักของการวัดระยะเพื่อดูว่ามือของตัวเองเนี่ยต่อยไปถึงไหนขาของตัวเองเนี่ยสามารถที่จะเตะไปถึงไหนของคู่ต่อสู้ได้ประมาณนั้นนะคะในช่วงยกแรกนะซุปเปอร์บอนแสดงความสงบนิ่งค่ะใช้การเตะยาวค่ะแล้วก็หาจังหวะในการเดินเข้าหาโนอิริเป็นช่วงๆนะคะคือสื่อของญี่ปุ่นเนี่ยเขารายงานออกมาเลยนะว่าซุปเปอร์บอนเนี่ยเดินเข้าหาอย่างรอบคอบประมาณนั้นนะคะเขาไม่ได้รีบร้อนค่ะตั้งแต่ต้นนะได้จังหวะใช้ขาเขาก็รีบใช้ขาทันทีถ้าได้จังหวะไหนที่ต่อยได้เขาก็ต่อยเข้ากลางลำตัวของโนอิริทันทีเพื่อสกัดจังหวะของโนอิริค่ะ ส่วนทางโนอิรินะคะเขาก็ได้รับคำชมจากทางแฟนมวยญี่ปุ่นแล้วก็ได้รับคำชมจากแฟนมวยชาวต่างชาติด้วยนะคะว่าในเรื่องของความอึดเนี่ยอึดมากนะพยายามเร่งจังหวะพยายามที่จะเข้าหาซุปเปอร์บอนค่ะแต่ซุปเปอร์บอนนั้นใช้มันสมองค่ะเขาอ่านทางได้ค่ะแล้วก็ได้จังหวะเบรกจังหวะของโนอิริหลายครั้งประเด็นสำคัญก็คือทุกครั้งที่โนอิริพยายามสร้างโมเมนตัมซุปเปอร์บอนกลับตัดจังหวะก่อนค่ะนี่แหละค่ะก็คือทักษะของซุปเปอร์บอนคือการวางแผนมานะไม่ใช่ว่าการต่อยมวยเนี่ยจะใช้แต่แรงนะแต่มันใช้มันสมองเยอะมากๆนะคะพอต่ายมาอ่านบทความนี้รู้เลยว่าเขาเนี่ยจะต้องวางแผนก่อนต่อยยังไงนะคะ ในช่วงยกที่2ค่ะก็จะเริ่มมีการปะทะกันมากขึ้นค่ะโนอิริเนี่ยพยายามโต้กลับด้วยหมัดแล้วก็เข่านะคะแต่ทางซุปเปอร์บอนของไทยเราเนี่ยก็มีการอ่านจังหวะเร็วขึ้นค่ะใช้การก้าวเข้าออกที่ดีแล้วก็เริ่มมีช่วงที่ทำให้โนอิริเนี่ยต้องถอยหลังอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะก็คือโนอิริพยายามเดินเข้าหาแต่ซุปเปอร์บอนเนี่ยก็โต้กลับด้วยจังหวะที่รวดเร็วโนอิริจากที่เดินเข้าหาก็เริ่มถอยออกห่างแล้วประมาณนั้นนะคะพอเข้าสู่การแข่งขันในยกที่3ค่ะทุกคนเป็นช่วงที่เกมเนี่ยเริ่มเปิดมากขึ้นนะคะมีความดุเดือดมีความมันมากขึ้นเลยทีเดียวโนอิริได้โอกาสอยู่หลายจังหวะเหมือนกันนะคะอย่างเช่นในช่วงที่เขาเนี่ยมาใกล้ตัวซุปเปอร์บอนแล้วก็มาพร้อมกับการตีเข่านะคะแต่ซุปเปอร์บอนก็ยังคงรักษาระยะได้ดีค่ะมีจังหวะการเตะกลางเตะยาวอย่างต่อเนื่องนะคะคือการเตะของพี่ซุปเปอร์บอนเนี่ยหนักหน่วงมากๆนะทุกคนพอเราดูในวิดีโอเหมือนกับว่าเอ๊ะเตะแรงหรือเปล่าจริงๆแรงมากนะคือเห็นรอยช้ำเลยอยู่ที่ตามลำตัวของโนอิรินะคะจนทำให้โนอิริเนี่ยพลาดจังหวะค่ะไม่สามารถสร้างแรงกดดันได้อย่างยาวนานค่ะพอเข้าสู่ยกที่4เป็นช่วงที่ซุปเปอร์บอนนั้นเริ่มสร้างความได้เปรียบอย่างชัดเจนค่ะอ่านเกมของโนอิริได้ดีขึ้นค่ะก็มันผ่านมา3ยกแล้วพี่ซุปเปอร์บอนของเราก็เริ่มอ่านทางได้แล้วว่าโนอิริจะมาทางไหนนะคะทีนี้ซุปเปอร์บอนนะคะก็ลดจังหวะเสี่ยงลงค่ะใช้การเตะชุดกลางรวมถึงการดักนะคะทำให้โนอิริเนี่ยต้องเริ่มพึ่งจังหวะฉุกเฉินมากขึ้นค่ะส่วนโนอิริแม้จะไม่หมดยุทธวิธีไม่เริ่มเหนื่อยง่ายๆไม่เพลียง่ายๆแต่เขาก็มีเริ่มเหนื่อยอยู่นะแต่เขาก็ยังมีจังหวะในการต่อยหรือว่าการสวนกลับได้หลายช่วงอยู่เหมือนกันค่ะ เข้าสู่การแข่งขันในยกที่5นะคะซึ่งเป็นยกสุดท้ายค่ะโอ้โหต้องบอกเลยว่ายกสุดท้ายเนี่ยโนอิริเขาต้องทุ่มเต็มที่ค่ะเขาก็ต้องการที่จะพลิกสถานการณ์นะคะแต่ทางพี่บอลหรือว่าซุปเปอร์บอนของไทยเราเนี่ยก็มีการป้องกันแล้วก็จัดจังหวะที่รัดกุมค่ะแล้วซุปเปอร์บอนเนี่ยก็โอ้โหใส่ไม่ยั้งค่ะในช่วงยกที่5เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าซุปเปอร์บอนนั้นเหนือกว่าโนอิริมากๆเลยนะคะท้ายที่สุดเสียงระฆังดังขึ้นครบ5ยกนะคะผลการตัดสินก็เป็นเอกฉันท์ค่ะให้ซุปเปอร์บอนชนะคะแนนแบบไม่มีความผิดเลยนะคะสำหรับทุกคนในคณะกรรมการการตัดสินเนี่ยก็ลงความเห็นค่ะว่าซุปเปอร์บอนควรเป็นผู้ชนะค่ะ นี่แหละค่ะซุปเปอร์บอนนะคะนักกีฬามวยของไทยเรานะคะก็กลายเป็นแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทแบบไม่มีข้อโต้แย้งเลยค่ะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะคะพี่ซุปเปอร์บอนเนี่ยแกเป็นอดีตแชมป์เก่านะแล้วแกก็มารักษาตำแหน่งแชมป์ของแกนะคะโนอิริเนี่ยพยายามที่จะมาแย่งตำแหน่งนี้จากแกเนี่ยยากเลยทีเดียวนะคะโอ้โหแกเคยให้สัมภาษณ์ไว้ด้วยนะคะพี่ซุปเปอร์บอนเคยบอกว่ามวยไทยแกอาจจะไม่ได้เป็นที่สุดนะคะแต่ถ้าเป็นคิกบ็อกซิ่งนะถ้าเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งแกเนี่ยที่สุดเลยนะคะสุดยอดจริงๆค่ะมีคอมเมนต์จากแฟนมวยชาวญี่ปุ่นเยอะมากๆนะคะคือพี่ซุปเปอร์บอนเนี่ยมีแฟนคลับเป็นชาวญี่ปุ่นมีแฟนคลับเป็นชาวเกาหลีใต้เนี่ยเยอะอยู่แล้วแล้วยิ่งมาได้แชมป์ต่อเนื่องกันแบบนี้ก็โอ้โห คือแบบดังระเบิดเถิดเทิงเลยนะคะจุดเปลี่ยนที่สำคัญของการแข่งขันในครั้งนี้นะคะก็คือพี่ซุปเปอร์บอนนั้นพยายามตัดเกมโนอิริค่ะเมื่อโนอิริพยายามที่จะเร่งเกมเร็วนะคะผู้บรรยายเนี่ยเขาก็บอกว่าซุปเปอร์บอนอ่านจังหวะแทงมุมแล้วก็อ่านจังหวะความตั้งใจของโนอิริได้อย่างแม่นยำค่ะนี่คือหัวใจของชัยชนะในครั้งนี้เลยนะคะนอกจากนั้นนะคะกูรูชาวต่างชาตินะคะเซียนมวยชาวต่างชาตินี่แหละเขาก็บอกว่าความสม่ำเสมอของซุปเปอร์บอนในยกกลางถึงท้ายเนี่ยเขาทำได้ดีไม่มีตกหล่นเลยนะคะคือความอึดเนี่ยแกร่งมากๆเมื่อเทียบกับโนอิรินะแต่ไม่ได้หมายความว่าโนอิริจะไม่แกร่งนะคะโนอิริเขาก็แกร่งเหมือนกันมีความอึดเหมือนกันนะคะก็คือไม่น็อกเลยอ่ะทุกคนโดนมวยโดนหมัดโดนเตะของพี่ซุปเปอร์บอนไปหลายทีเขาก็ยังฮึดสู้อ่ะแล้วเขาก็มีต่อกลับด้วยนะคะคือการมีสติของทั้งคู่เนี่ยสุดยอดจริงๆค่ะเซียนมวยชาวต่างชาติเขาก็ไม่ได้ชมแค่ซุปเปอร์บอนนะเขาชมเจ้าบ้านอย่างโนอิริด้วยนะคะว่ามีความใจสู้มากๆแล้วก็มีการวางแผนก่อนต่อยมาดีมากๆนะคะถ้าไม่วางแผนเนี่ยจะไม่ทำได้แบบนี้เลยนะจะไม่สู้ได้ถึง5ยกเลยนะแล้วก็การแข่งขันในครั้งนี้นะคะ สำหรับซุปเปอร์บอนที่คว้าแชมป์ในรายการคิกบ็อกซิ่งเนี่ยมันเป็นการประกาศค่ะว่าซุปเปอร์บอนเนี่ยเขาได้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของรุ่นเฟเธอร์เวทคิกบ็อกซิ่งแล้วไม่เพียงแต่ชนะนะแต่เขายืนยันว่ายังไม่มีใครล้มเขาได้นะเพราะเขาได้แชมป์มาหลายครั้งแล้วนะคะสำหรับโนอิริแม้จะแพ้ในครั้งนี้แต่การขึ้นสังเวียนไฟท์ใหญ่ถึง5ยกในบ้านเกิดเนี่ยก็ถือว่าเป็นบททดสอบสำคัญเหมือนกันนี่คือนักสู้ชาวญี่ปุ่นที่มีความอึดมากๆนะคะแล้วก็มีเรื่องของสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งมากๆนี่ก็เป็นบทเรียนที่จะทำให้เขาปรับแผนในอนาคตได้ค่ะแฟนๆมวยและก็แฟนๆวงการคิกบ็อกซิ่งนะคะก็แสดงความคิดเห็นไปในแนวทางเดียวกันค่ะบอกว่าแมตช์นี้เนี่ยเป็นตัวอย่างของการวางแผนเป็นตัวอย่างของลีลาเป็นตัวอย่างในการรักษาสมาธิในไฟท์ระดับสูงซึ่งจะช่วยขยายความมุ่งมั่นให้กับนักกีฬาให้มากขึ้นได้นั่นเองนะคะนี่แหละค่ะก็คือสิ่งที่โอ้โหการแข่งขันในครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การต่อสู้เพื่อที่จะเอาชนะนะมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เราจะต้องคิดแล้วก็ต้องศึกษากันมากเลยค่ะทุกคน สำหรับบางจุดที่แฟนๆอาจจะยังมองไม่เห็นนะคะพี่บอลซุปเปอร์บอนของไทยเราเนี่ยมีการใช้การเตะกลางเตะยาวสลับกันนะแล้วก็มีการเดินเข้าหาได้อย่างชาญฉลาดนะคะซึ่งการเตะกลางเตะยาวแล้วก็การพยายามเดินเข้าหาคู่ต่อสู้เนี่ยมันทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยไม่สามารถตั้งจังหวะของตัวเองได้ค่ะนี่ก็อาจจะเป็นอีกแท็กติกหนึ่งนะคะที่ทำให้พี่ซุปเปอร์บอนนั้นเอาชนะโนอิริได้นะคะแล้วสื่อของญี่ปุ่นนะคะก็บอกว่าโนอิริเนี่ยพยายามใช้เข่าแล้วใช้หมัดเข้าหาในช่วงกลางแล้วก็ช่วงท้ายค่ะแต่ก็มักจะเจอการหลบหรือการสกัดของซุปเปอร์บอนก่อนค่ะสื่อของญี่ปุ่นยังบอกอีกนะคะว่านักสู้ทั้งสองนะคะต่างมีช่วงที่ต้องปรับตัวค่ะแต่ว่าซุปเปอร์บอนนั้นปรับตัวได้ไวกว่าค่ะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะคิดวิเคราะห์และว่าคู่ต่อสู้จะมาแนวไหนและเขาจะต้องรับมือแนวไหนนะคะก็คือมีมันสมองมีความชาญฉลาดในการต่อยนั่นเองนะ นี่แหละค่ะก็คือการแข่งขันนะคะในไฟต์นี้ถือว่าสุดยอดจริงๆค่ะซุปเปอร์บอนสามารถรักษาแชมป์เก่าของตัวเองไว้ได้นะคะมีผู้ท้าชิงจากสังเวียนบ้านเกิดมาท้าชิงแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบโอ้โห แฟนของทางโนอิริเนี่ยเยอะนะเพราะว่าไปแข่งที่บ้านเกิดของโนอิริด้วยนะคะแต่ซุปเปอร์บอนสามารถคว้าชัยชนะในครั้งนี้ได้ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะนะคะวันนี้ต่ายก็เอาข่าวนี้มาเล่าให้กับแฟนๆชาวไทยได้รับชมรับฟังกันนะคะโหร่างกายของพี่ซุปเปอร์บอนดูขาของพี่แกก่อนค่ะใหญ่มากๆเตะทีนึงเนี่ยเราสลบแน่นอนนะคะทุกคนเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ